ขนมปังเอ่อไปประมาณหนึ่งร้อยชิ้น ตอนนี้คิดถึงส้มตำต้มยำกุ้งผัดกะเพราหมูสับปกติพี่ฮงไม่ไม่ใส่พริกเนาะแต่ว่าถ้ากลับไปพรุ่งนี้ไม่ใช่วันมาเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ฮงจะใส่น้ำพริก ใส่ทุกอย่างแซ่บๆนะครับผมเอ่อตอนนี้อยู่อิตาลีนะครับทุกคนยินดีได้รู้จักด้วยนะครับทุกคนถ้าคนที่เอ่อไม่รู้จักพี่ฮงเอ่อขอบคุณที่ติดตามพี่ฮงนะครับเอ่อ ช้าช้าจังขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับเอ่อโอเคเดี๋ยวถ้ามีใคร เอ่อเข้ามาเยอะกว่านี้เดี๋ยวพี่ฮงจะอธิบายให้ฟังอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมเอ่อ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออิตาลีทุกคนตอนนี้อยู่ทันทั้งถนนทางด่วน พอดีผม เอ่อ จอดรถบัสแป๊บหนึ่งเพื่อเอ่อพักผ่อนแล้วก็ เอ่อไม่ใช่อยู่คนเดียวนะครับอยู่กับทีมงานทีมงานทีมงานไทยนี่แหละนะครับผมก็เลยอยู่สักพักจอดที่นี่แล้วก็เปิดไลฟ์เพื่ออธิบายให้ฟังนะครับผม คิดถึงไทยมากทุกคน บินบินอิตาลีมาสิบแปดชั่วโมงอ่ะครั้งที่แล้วไปอังกฤษสิบสองชั่วโมงแค่ครึ่งเครื่องบินครั้งเดียวก็พอแล้วแต่ว่าถ้ามาอิตาลีอ่ะต้องจอดที่ดูไบ หนึ่งหนึ่งที่แล้วก็รอสามชั่วโมงแล้วก็ต้องอีกบินประมาณหกชั่วโมงทั้งหมดรวมสิบแปดชั่วโมงทุกคน บ้านเราก็มีรถรถพ่วงเนาะ โอเค ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะพี่ฮงตอนนี้เชียงใหม่มืดมากพี่ฮงใช่ทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้แม่สอดเอ่อไม่ใช่แม่สอดเอ่อแม่ใหญ่ เอ่อแม่ใสแม่ใสขอโทษทีนะครับแม่ใสที่เชียงรายน้ำท่วมเยอะๆนะครับทุกคนถ้ามีใครฉุกเฉินหรือว่าเอ่อมีมีมีเหตุการณ์ที่ต้องแจ้งแจ้งแจ้งความต้องต้องเอ่อโทรหาตำรวจหรือว่า ambulance ด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมเอ่อโอเคผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ พี่ฮงอยู่ที่อิตาลีนะครับผมวันนี้พอดีตอนแรก ตอนแรกอะคิดว่าจะถึงโรงแรมที่มิลานมิลานโนที่อิตาลีเนาะเอ่อถึงประมาณก่อนสามทุ่มแต่ว่าเออไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะครับผม เอ่อก็เลยผมจอดรถที่นี่ที่ทางด่วนแล้วก็เปิดไลฟ์เพื่ออธิบายให้ฟังนะครับผม เป็นคนเกาหลีเหรอคะใช่ครับคนเกาหลีครับแต่ว่าเอ่อเป็นเกือบเป็นคนไทยแล้วนะครับครับครับผมเอ่อวันนี้พี่ฮงมาอิตาลีเพราะว่าเอ่อมีงานถ่ายกับเอ่ออิงวาลังทองเอ่อน้องอิงนะครับผมซึ่งพี่ฮงสนิทกันมากแล้ว <laughs> นะครับผม โอเคทุกคนวันนี้เมื่อคืนนี้ถ้าพี่ฮงเป็นไปได้ถ้าถึงเร็วๆอ่ะ เอ่อเดี๋ยวเปิดไลฟ์อีกทีแต่ว่าน่าจะไม่ทันนะถ้ามีใครแบบเอ่อสามารถแชร์เอ่อเหตุผลที่พี่ฮงวันนี้เปิดไลฟ์ไม่ได้แชร์เยอะๆหน่อยนะครับทุกคนจะได้ทุกคนจะไม่งงนะครับผม ทำไมอิตาลีไม่มืดหรอคะตตอนที่เนี้ยสี่สี่โมงครึ่งเองตอนนี้สี่โมงยี่สิบสี่นาทีนะครับผม ก็ ก็รถจะไปแล้วนะครับ รถทัวร์ <laughs> ต้อง ต้องรอนิดหนึ่ง ครับผม ทุกคนครับทุกคนคิดถึงนะครับคิดถึงเมืองไทยเมืองไทยอ่ะ ดีที่สุด ออกจากบ้านใช่ปะ ลำบากมาก นะครับผมคิดถึงมากนะครับทุกคน อ่า เออส้มญี่ปุ่นสวัสดีครับเดือนหน้าเดือนนี้มาอิตาลีเดือนหน้าไปญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็คุณจอยออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมครับอีกสองเดือนนะครับผมอีกสองเดือนนะโอเค ทำไมท้องฟ้าเป็นสีนี้คะ ท้องฟ้า อันนี้น่าจะปกตินะครับปกตินี่ท้องฟ้าที่นี่ก็มีสติแล้วครับผม เอ่อคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับผม อันนี้ขอผมรบกวนแนะนำเอ่อผู้จัดการพี่พงษ์พี่เฟิร์นแป๊บหนึ่งนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า พี่เฟิร์นครับตอนนี้อธิบายให้ฟังแฟนคลับว่าวันนี้ทำไม ไลฟ์ช้าจังแล้วก็ทำไมไม่สามารถไลฟ์ได้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือจริงๆวันเนี้ยค่ะ พวกเราอ่ะเดินทางไปที่ไปฟาร์มฟาร์มนมมาเมื่อเช้าเนาะขึ้นไปบนเขากันที่อิตาเลียนแอลป์อยู่ที่อิตาลีค่ะตอนนี้อยู่อิตาลีกันแล้วเรากำลังนั่งรถบัสอะเข้ามิลานเพราะว่าพรุ่งนี้น้องโฮอาจจะกลับไป อ่าไทยแล้วนะคะทีเนี้ยตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางคือจริงๆอ่ะ
เราเรากลับพรุ่งนี้เหรอ
เรากลับเรากลับพรุ่งนี้เช้า
อ๋ออ๋อ
ทุกคน <laughs> จะรอดไหมโอเคก็คือตอนเนี้ยเท่าที่ดู map อะอีกประมาณ อ่ะน่าจะไม่รอดแล้วพวกเราอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะเราจะเข้าถึงตัวมิลานนะคะทุกคนทีเนี้ยระหว่างทางอ่ะรถบัสก็เลยจอดให้พักก่อน อ่ะน้องคงก็เลยไลฟ์บอกแฟนๆก่อนถ้าไงช่วยกันแชร์ด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะก็เลยช้านิดนึงนะคะวันนี้
ใช่ใช่ ครับครับผมเอ่อขอขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าทุกคน เอ่อเมืองนี้ ก็สวยนะ แต่ เอ่ออยากกินผักกะเพราหมูสับ <laughs> กินแต่ขนมปัง <laughs> กินแต่ขนมปังกับชีสที่ <laughs> เอ่อนะครับทุกคนงั้นพี่องไปก่อนนะขออนุญาตไปก่อนนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่องจะกลับมาอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าหรือว่าพี่องถ้าถ้าบินไปไทยแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเปิดไลฟ์อีกทีให้นะครับทุกคนงั้น ขอไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แชร์เยอะๆหน่อยนะทุกคน